เพราะว่ามันว่าเห็นเลขอาจารย์แล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อนี้วันที่26 27 28 29 30 30แล้วก็1 5มือ กับมือวันที่1มันเหลืออีกโดนแต่ว่าอาจารย์เปิดเลขก่อน ให้เห็นก่อนแต่ว่าทุกคนอาจารย์คิดว่ามีโอกาสลืม พวกเจ้ามีโอกาสลืมที่สุดเลย นี่แหละก็ถึงว่า แล้วแต่ดวงผู้ใดแล้วแต่บุญพวกเจ้า แต่ว่าอาจารย์บอกว่า ในเมื่อพวกเจ้าเห็นเลขแล้ว ในเมื่อพวกเจ้ามาเบิ่งเลขกับอาจารย์แล้ว อย่าปล่อยให้มันหลุดมือ เข้าใจบ่พี่น้อง บ่แม่นว่าอาจารย์ก่อเป็นคนที่แสงสีเด้เลขออกแล้วเขามากรีดเลขออกแล้วเขามาบอกว่าแม่น บ่เฮ็ด ไปเพื่อหยัง แต่ปล่อยเลขกับปล่อยก้อนบ้านก้อนเมืองเขาพี่น้อง เฮ็ดมันด้วยใจนี่แหละ บ่ได้เฮ็ดมาหลอกมาต้มคนพี่น้อง อาจารย์กอเป็นคนจริงใจเด้ อาจารย์กอเป็นคนจริงใจเฮ็ดก็เฮ็ดด้วยใจอาจารย์เป็นคนอีสาน เป็นคนบ้านนอก แต่ว่าความจริงใจ 100% ที่จะมอบให้แฟนกับแฟนเพจ บ่ได้มาตั๋วมาต้มคนบ่แม่นว่าเลขออกแล้วรัฐบาลไทยออกแล้วนะอาจารย์กอมากรีดเอ้ยแม่นแห้งกรีด จักสิเฮ็ดไปเพื่อหยังพี่น้อง จักสิไปตั๋วไปต้ม FC อาจารย์เพื่อหยังเฮ็ดจักเฮ็ดไปเพิ่นไปเพื่อหยังให้เพิ่นมาด่าข่อยบ่ติ ข่อยก็บ่กล้าเฮ็ดแล้วก็บ่เฮ็ดพี่น้อง มีแต่เอื้อยมีแต่อ้ายมีแต่น้องมีแต่หมู่กันจักสิไปเฮ็ดไปเพื่อหยัง ข่อยก็บ่ได้เงินนำเจ้าเจ้าก็บ่ได้เงินนำข่อย นี่แหละคือความจริงใจของอาจารย์กอ อาจารย์อยู่ได้ทุกมื้อนี้เพื่อหยังเพื่อความจริงใจ เนาะ ที่แฟนคลับบอกให้อาจารย์อาจารย์ก็มอบให้พวกเจ้า ถึงบางคนสีดามาได้อาจารย์อาจารย์บ่ว่าดอกพี่น้องคนบ่เข้าใจ นะจะไปเด้คนอีสานจริงใจแห้งเด้ บ่ตั๋วบ่ต้มเด้คืออย่างอาจารย์เนี่ย เลขแม่นก็บอกว่าแม่นบ่แม่นก็บอกว่าบ่แม่นแค่นั้นล่ะ <laughs> บ่ได้มาเรียกเรตติ้งเด้พี่น้องอาจารย์บ่ได้เรียกเรตติ้งอาจารย์เน้นความจริงใจ หัวใจเนี่ยมอบให้โลด เขาก็บอกว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะว่าเขาก็เอาไม่ก็ล่ะแต่ว่างวดนี้คือมันมั่นใจแห้งพี่น้องว่าไลฟ์สดมากงวดนี้แหละ คนเบิ่งหลายพร้อมมั่นใจพร้อม เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละคือความรู้สึกอาจารย์ก่อนเนี่ยถึงอาจารย์บ่ค่อยได้ไล่สดดูๆแต่ว่า อาจารย์ให้ทุกคนอยากฟังความรู้สึกอาจารย์ อยากให้เจ้ารู้ว่าอาจารย์เป็นคนนิสัยแบบใด ให้เลขแบบนี้ เนาะจริงใจกับจริงใจแบบนี้ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง อาจารย์จะเป็นคนแบบนี้เนี่ย สมมติว่าอาจารย์ให้เลข9มันบอกสมมติเนาะให้เลข9แต่ว่าเลขออก6เลขปีนพี่น้องเลขปีน อาจารย์จะเป็นคนที่บ่ให้เลขปีนหนึ่งสั่น6ก็บอกว่า6 9ก็บอกว่า9 3ก็บอกว่า3บ่แม่น8เนี่ย นี่คือความจริงใจอาจารย์ อาจารย์ให้9อุ้ยมันปีนเป็น6นะ เอา6มันปีนเป็น9คือบ่แม่นนิสัยอาจารย์เลย เจ้ามักนิสัยแบบนี้บ่9ก็คือ9ครูสอนบอกว่า9ก็บอกว่า9ครูสอนบอก6คือบอก6บ่แม่น9นี่คือนิสัยอาจารย์จะเป็นคนนิสัยตรงประเด็นและก็ชัดเจน แล้วก็บ่ขี่สอต่อแล้วพี่น้อง นี่แหละคือนิสัยอาจารย์นิสัยอาจารย์ เขาบอกอาจารย์ไม่เคยเมื่อกี้เลยพี่น้องอุ้ยเลข9ไปเลข6ปีนใส่กันได้ไปสู้ บ่เคยว่า บ่ว่าพี่น้องก็มันบ่เข้านะ คันสิปีนเขาบ่ปีนให้เขาโลด <laughs> คันสิปีนเขาบ่ปีนให้เขาโลดเป็นบ่ล่ะ อาจารย์คันบ่เข้าอาจารย์ก็ว่าบ่เข้าเด้อพี่น้องผู้ใดไปปีนเอาก็ไปปีนเอาโลดอาจารย์เป็นคนแบบบ่มักปีนเลข <laughs> มันหลายโต เนาะ นี่แหละนี่คือนิสัยอาจารย์เด้อจำไว้เด้อ <laughs> ตรงประเด็นพี่น้อง บางเทีย เนาะพี่น้องตรงประเด็นหลายจนคนสร้างพี่น้อง ตรงหลายจนเขาบ่มัก ความตรงของอาจารย์ คือมันพูดเกินไปพี่น้องอาจารย์แต่ว่าอาจารย์ว่าความจริงใจและก็ตรงประเด็นเนี่ย มันอยู่น้ำกันได้โดน มันอยู่น้ำกันคือแฟนคลับที่มาเบิ่งอาจารย์เนี่ยอยู่น้ำอาจารย์ได้โดนมากเลยเพราะว่า บ่ตอแหล บ่ตอแหล <laughs> อีหลีพี่น้องเนาะ เอาผู้ใดมาใหม่พี่น้องนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์ล่อเด้ล่อคนสำหรับคนที่ยังบ่เลิกงานมาหรือบ่เห็นอาจารย์อยากให้เห็นน้ำกัน อยากให้เห็นน้ำกันพี่น้อง เบิ่งได้พี่น้องแคปไว้เด้อเป็นเลขซองที่อาจารย์ประกาศมาไว้หลายมือแล้วนะพี่อุไรขอบพระคุณพี่สาวอาจารย์เนาะขอบคุณทุกคนเนาะขอบคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์นะไม่มีการแปะลิงก์ไม่มีการเชิญชวนไม่มีการแจกรางวัลเน้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ติดตามครั้งแรกก็ขอให้โชคดีนะจะได้ร่วมบุญกับอาจารย์เนาะจะได้ร่วมบุญกับอาจารย์กอ นะวันนี้ไลฟ์สดนานนะค่อนข้างนานรอเพื่อนอยู่นะขณะอาจารย์พูดนานๆนี้ FC ก็ไม่ไปไหนเลย เนาะเพราะว่า <laughs> FC นี่แหละเรียกว่าแฟนคลับแฟนเพจที่เหนียวแน่เลขบัญชียังไม่ได้ให้หรอกพี่น้อง ให้เลขเขาก่อน ให้เลขเขาก่อน ให้เลขแตกก่อน ถ้าวิ่งเขาก็ซอยอาจารย์เลยเด้อพี่น้องเด้อพยายามจะทิ้งวิ่งเด้อล่ะ พยายามจัดวิ่งเด้อล่ะ ตัววิ่งเด้อ เด็ดมากคือตัววิ่งนี่ล่ะเด็ดมากๆเลย เด้อ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ล่ะซองเลขซอง นี่เนี่ยซองมันจะเป็นตัวเนี้ย อาจารย์พิมพ์มาใหม่ เด้อพี่น้องอาจารย์พิมพ์มาใหม่ จะได้เห็นงามๆเด้อแล้วแซ่ไปมูเบิ่งน้ำเด้อ แซ่ไปให้กิ๊กเบิ่งน้ำ <laughs> มีบอกกิ๊ก <laughs> แซ่ไปให้กิ๊กเบิ่งน้ำพี่น้อง <laughs> อาจารย์ก็เดี๋ยวเมียหลวงจัดการนะ <laughs> ให้กิ๊กเบิ่งน้ำกิ๊กก็อยากได้เงินอยู่เด้ กิ๊กก็อยากร่วมบุญกับอาจารย์อยู่เด้ <laughs> มีบอกกิ๊ก <laughs> พี่รุจกีฬา พี่รุจกีฬา FC ปทุมธานีสวัสดีพี่สาวยินดีต้อนรับจ้านะขอบพระคุณเนาะ <laughs> อาจารย์ก่อปล่อยก่อนมูเด็บเรียกปล่อยก่อนมูเด็บ ไปเรียกอาจารย์เอง เขาเด็ดตัวนี้เลยพี่น้องเด็ดตัวนี้แหละตัวเด็ดตัวเด็ดตัวนี้แห้ง อ๋อไอ้มือนี้มาดูคักแน่พี่น้องนะ <laughs> มาดูคักแน่เนาะ ก็ กฐินไม่น่าเชื่อแล้วกฐินตรงกับวันเกิดอาจารย์พอดี คนพิจิตรจ้าพี่ปราณี ยินดีต้อนรับพี่สาวนะขอบพระคุณเนาะขอบพระคุณทุกคนนะ ขอให้รวยๆในวันนี้รัฐบาลไทย ฟังอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อปล่อย3 เม็ดเด้อ วันนี้อาจารย์ปล่อย3 เม็ด ปล่อยแค่นี้ มีเลขแค่นี้ วัดดวงวัดใจกันแค่นี้เนาะ เข้าใจบ่เอ้ยโมเมนว่าเมื่อวันที่1ไก่อีกตัวหนึ่ง วันที่31ไก่อีกตัวหนึ่งพี่น้องฟังอีกถ้าเห็นอาจารย์กอนี่คืออาจารย์กอ ให้เลขมากก็นี่นะ ในงวดนี้นะให้เลขมากก็นี่เอาตีนเหยียบปากอาจารย์เลย <laughs> อาจารย์วัดดวงแค่3 เม็ด อาจารย์วัดดวงเลขแค่นี้วัดใจ พี่น้องเลขวัดใจ จักเป็นไหนวันนี้นะคือให้หน่อยตะบุ ให้เลขน้อยหน่อยพี่น้องแค่นี้เรียกวัดใจ เนาะอ่ะ ขอบพระคุณขอร่วมบุญกับอาจารย์อนุโมทนาบุญจากนะอาจารย์ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นเลขแนวทางอาจารย์ไปเรียบร้อยแล้วนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เนาะขอให้ โชคลาภนะในงวดที่จะเข้ามาถึงคือวันที่1 ตุลาคมนี้นะขอให้ทุกคนโชคดีนะขอให้เรียกอาจารย์แตกขอให้เข้าเลยเนาะจะได้ร่วมบุญกับอาจารย์กอสายรูดเด้งเด้าในครั้งนี้เนาะอาจารย์ก็มีเลขแค่นี้แหละเนาะอาจารย์มาค่อนข้างนานแล้วนะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะอาจารย์ก็ลาตรีสวัสดิ์ สาธุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ๊ายบายพี่น้องเด้อไปนอนกันเด้อไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อนะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะขอบพระคุณจ้าขอบคุณคุณแม่สุธาดา คุณผ้าทอผ้าไหมสวัสดีจ้าพี่อุไรนะพี่ปภาพี่กนกพรนะคุณอรสาพี่สัญญานะจะไปแล้วคุณวิรัตนะพี่สม